ติดต่อคณะกรรมการกันเด้อ បាទ ត្រេះក៏ នៅ
อ่าลงเตรียมความพร้อมกันแล้วครับพี่น้องก็ขอสวัสดีครับผม
មិនទាន់ បាន ចុះទេបាទត្រេះបានចុះព្រម គ្នា លើ
อ่าคลิปนี้นะครับมาลงแหอยู่ที่บ้าน
ហើយ គណៈកម្មការ មើល ផង បងប្អូនអ្នក មកក្រោយមិនទាន់មានបាទ
อาลอครับ คุ้มโดนแบนนะครับหมู่สิบ
នៅ ខាងមុខផ្លូវ គ្នា
ตำบลนาดีอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ
ជួយមើលគ្នា
อ่าเขาว่าบ่อนี้มีซุมยูมแน่นอนพี่น้อง
ទៅ អំណួយความสะดวกเอาไว้ បងប្អូន យើងដែលមក ក្រោយបាទ ទិនមានបាទក៏
อ่าก็ บัตรแพสี่ร้อยฝั่งสองร้อยนะครับ ตอนนี้อากาศก็กำลังดีพี่น้องนะครับประมาณสามโมงกว่าครับอากาศกำลังดีเลยครับ
បាន អំណួយความสะดวกเอาไว้ ផង
อ่ะรอติดตามครับผมความสนุกความมัน ช็อตเด็ดๆนะครับผมน้ำไม่ลึกหรอกเขาว่าน้ำประมาณ เมตรกว่าถึงสองเมตรครับอยู่นะครับช่วงกลาง มารอติดตามครับผมพี่น้องสักครู่สักครู่ เอาเอา
មាន ទូមួយតែ ចូលមិនទាន់ព្រម เอา នេះគេ បកឲ្យ ដៃទៅ
นะครับ เอาเอาเอาหาสัญญาณมาแล้วครับ
អឺเอา
จว
เอาอยู่เลยបាទเอา
ด ชาแรกลงไปแล้วนะครับผม
เออ
นี่จวดเอ
លឺខ្លាំងទេ នេះ សញ្ញាណគេលឺខ្លាំងយូរ
อ นะครับ
เอายืดเลย បាទបងប្អូនបាទเอา
โอ้ แหแรกมันยังหนาวอยู่
ជោគជឿអស់គ្នា เด้อបាទ
เอาอยู่น้องมา ชาแรกลงไปแล้วครับ
โอ้ไอ้ถ้าแต่ លឺខ្លាំង ប៉ុណ្ណាលឺ មកពេកទៅ
รอลุ้นครับรอลุ้น เอา สักครู่ครับสักครู่สักครู่พี่น้องใจเย็นๆนิดนึงครับ ป๊อบ ป๊อบครับป๊อบครับซุมยุมนู แหแรกครับมาเลยครับห้าหกเจ็ดตัว เอาเอาซุมยุมแล้วครับซุมยุม อ่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มลากแหขึ้นนะครับ ดูทางนู้นครับดูทางนู้นเข้าไหมโอ้อะไรอะไรอะไรเฮอะไรทางนู้นเฮอะไร โอ้ปลานินครับปลานิน โอเคอุ้มอะไรไปไหนครับอุ้มอะไรไปไหนอุ้มอะไรไปไหนได้ปลาอะไรตัวใหญ่โอ้ปลาช่อน อ้าวไอ้เลขได้ปลาช่อนเลยครับ อ่าพี่น้องนู่นนู่นลวกอีกบาท สองสามตัวอยู่ครับ น่าจะเป็นผู้ใหญ่สีนะครับ โอ้โหนู่นครับเสื้อแดงเสื้อแดงทางนู้นพี่น้องโอ้ สุมยุมนะครับปานิน อ่าพี่น้องมาฝั่งนี้นิดนึงครับมีคนเรียกมีคนเรียกโอ้ อะไรจะขนาดนั้นโอ้ย เออตรงไหนนี่ มา
เขาให้ข่าวทุกวัน
โอ้ โอ้พี่น้อง นี่
ข่าวทุกวัน
ป้า สวัสดีครับโอ้ พี่น้อง
ให้ข่าวทุกวัน
บอกให้เลยครับแกมีสูตรครับนี่ครับ สิบแปดแปดแปดครับสูตรนี้เลยครับปลาเข้าดี
ไอเดียวรู้เรื่อง ไปเลย
โอ้ยไอ้ตรงนี้นะตรงนี้นะ
นี่เละ
ปาด
ก็ตรงนี้บ้านผมอยู่ตรงนี้ผมก็ให้ข้าวมัน
อ๋อให้ข้าวอะไรตรงนี้เนาะเอออะไรมาถูกที่เอ๊ะ
เป็นแผนอีกเป็นแผน
ผมนอน
โอ้เรียกเยอะเลย
เออโอ้นอนเนี่ยมาขึ้นเลย
ผมนอนขึ้น
ปา ด
โอ้ดูสันไดตัว
เอาเอาเอาดูพี่น้องเกือบยี่สิบตัวยี่สิบกว่าตัวนู่น
เอาเปรียบกีดิ
ปาดโอ้เตรียมกระสอบไปสองเลยครับปาด
โอ้อุ้ยยุ่ยเลย
เอาเอาเอาดีครับแต่ไล่แต่ไล่ เอาพี่น้อง
ไอ้เราเลยเฮ้ย
เออ
ทางนู้นเป็นไงทางนู้นเป็นไง
อันนี้ติดอยู่
โอ้ยยายา
เออเหมือนกัน
มาคือกันพี่น้อง
ได้อยู่นู่นกูตัวใหญ่นู่นตรงนี้
มาคือกันมาคือกัน
เออชิงแมงนั่นเลย
นี่แหละซุ่มยุม อ๋อ
นี่เอามาไว้ทางนี้นะ
นี่ครับห้าหกเจ็ดตัวอยู่ครับ เอาเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูช่วงกลางๆครับไปดูช่วงกลางๆอ่าโน่นครับพี่น้องโอ้ปลานิลใสสวยอยู่ครับ ช่วงกลางๆครับ อ่าก็มีคละไซกันอยู่ครับไซเล็กไซใหญ่ ดูเราฟังดูเราฟังนิดนึงครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้ยะไอ้ยะซุ่มยุ่มครับทั้งปลาทั้งไม้ครับ <laughs> โอ้ยสามสี่ตัวอยู่ครับตะเพียนนิน สามหรือสี่นี่แหละครับ สามตัวตรงครับเบอร์งวดนี้ครับส่งท้ายปีครับ <laughs> นะพี่น้องทีมงานวานแหกบนะครับวานแหกบวานแหเขียดโอ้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 ซุ่มยุ่มครับโอ้ย อ้าวสี่ตัวนะครับ พี่น้องสี่ตัวปลาใสงามๆครับ พี่โต โอ้ซุ่มยุ่มดูครับเอ้ย อ้าว <laughs> ซุ่มยุ่มส่งท้ายปี <laughs> อ่าพี่น้องใกล้จะปีใหม่แล้วครับ เออ
ใจโมเฮยบาท
อ่าตะอุตะอุ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทบาทยอดเดลแมววางโปนบานร่วมบริจาค
โอ้ตัวหนึ่งครับอ๋อพี่น้อง
บาท จับไตรไงแน่บาท
ยอดสองหมื่นบาทนะครับผม
บาทก็โทมขอบคุณ คณะกรรมการหรือก็
ก็
แมววางโปนบาทเดลบานโมบาทร่วมกิจกรรมในกระนองไงแน่บาทก็
นะครับเป็นทุนนะครับไปในหมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้อง นู้นครับฝั่งนู้นครับสองสามตัวเหมือนกันพี่น้องโอ้ เออ เออแน่นแน่น อ่า ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม เออ ฮึบฮึบมาไหมครับมาไหมครับเหมือนทางทางครับเหมือนทางทางครับ โอ้โอ้โอ้ สามตัว ไก่นะครับเออ เออ สายย่างเหรอ มีสายเผาไหม <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาเชิญตาเชิญตาเชิญมาไหมครับโอ้ ตัวหนึ่งอยู่ครับ นี่ใกล้ๆตรงนี้ครับมาอีกสอง เออ ชาละหนึ่งชาละสองพี่น้องได้กันเรื่อยๆอยู่ครับ นี่อ่ะเดินมาดูฝั่งนี้บ้างพี่น้อง เยี่ยนี่ง่ายพี่น้องตรงนี้ โอ้ใสสวยครับ
สวย
ใสสวยพี่น้องอ้าว
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ครับคนหวานก็สวยเห็นไหมโอ้คนหวานคนปดสวยกันหมดครับผม เออสวยส่งท้ายปีแล้วกันครับผม <laughs> เดี๋ยวปีใหม่หลังปีใหม่สวยกว่านี้อีกเออ เราจะสวยทุกปีครับ อ่านี่ครับน้องมัวจะวิ่งไปดูเขาทางนู้นเมื่อกี้ นี่ครับเลาะฝั่งก็พอได้เรื่อยๆกันอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ ผ่านกันสบายๆครับวันนี้ นี่พี่น้องดูครับเลาะฝั่งครับได้เรื่อยๆ ตอนแรกยังได้ปลาช่อนใหญ่ด้วยอู้ นี่ไง ตัวใหญ่อยู่พี่น้องไซส์เกือบโลนู่น ปลาตะเพียนก็ตัวใหญ่ครับ โอ้ ไม่หนาวใช่ไหม
หนาวครับ
อ๋อ พี่น้องดูครับกึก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 อยู่เลยครับถอนหรือยังนี่
ยังไม่ได้ถอน
โอ้ยังไม่ได้ถอนพี่น้องไม่มีอะไรแก้หนาวเลย อ่าไม่เป็นไรหว่านแหเสร็จค่อยไปแก้เอา
ครับผม
สะสมความหนาวไว้ก่อน นี่พี่น้อง เจ็ดแปดตัวไปแล้วครับปลาช่อนใหญ่ด้วย สองร้อยเองเพิ่งเริ่มหว่านครับเพิ่งเริ่มหว่าน สองตัว เรื่อยๆอยู่ครับได้เรื่อยๆอยู่พี่น้อง ครับได้ปลดกันเรื่อยๆอยู่ครับ อ่า หว่านแหไปฟังกันตรึมมันๆกันไปพี่น้อง ให้ฟังกันตรึมครับจะได้รู้ว่าที่นี่คือสุรินทร์ <laughs> เดี๋ยวไม่รู้ว่าที่นี่คือสุรินทร์นะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ โซนนี้จะฟังกันตรึมคละคละกันครับพี่น้อง นู่นป๊อปไปนู่นนี่แล้ว ป๊อปป๊อป ซุมยุ่ม สามสี่ตัวครับ นี่พี่น้อง <laughs> ชบลื่นเรา อ๋อย้ายที่ย้ายที่พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ได้มาห้าหกเจ็ดตัวอยู่ครับ อ่า ย้ายย้ายครับย้ายที่ครับอยู่แล้วฟังครับ ปลานิลพี่น้องปลานิลครับปลาราคา หวานปลาไว้จำกินปีใหม่ครับ จะเดินเลาะฝั่งแถวนี้แหละพี่น้อง ดูฝั่งทางนู้นครับดูฝั่งทางนู้นครับโอ้โอ้ซุ่มยุ่มเต็มแหเลยดู บาสเดินไปไหนแล้วเราไปปลดทางไหนหรอก อ้าวโดนปลาด้วยโดนไม้ด้วยครับ อืม มาเรื่อยๆอยู่ครับทีละตัว ปลานิลนะครับ ส่วนมากก็เป็นปลานิลแหละพี่น้อง ช่วงนี้ครับ ต้มสดน้ำแซ่บๆ นั่นหน่อยกระนู้ สองสามตัวเลยครับว้าพี่น้อง โน่นครับช่วงกลางๆก็ยังเข้าอยู่ครับ ทีละหนึ่งทีละสองครับ จากนั้นรู้สึกว่าจะเข้าอยู่สองมั้งครับเมื่อกี้ นี่ครับข้างหลังก็ยังเข้าอยู่ครับ ได้กันเรื่อยๆอยู่ครับ นี่นี่ครับไล่บาย่าครับ เจอตะเพียนอยู่ครับ ตะเพียนจะเข้าฝั่ง มีลุ้นไหมครับมีลุ้นไหมครับที่เพลามีลุ้นไหมครับมีเพิ่มเติมไหมครับ หญ้ามันเยอะครับหญ้ามันเยอะ มาไหมมาไหม บึ๊บบึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มีเพิ่มไหมครับมีเพิ่มไหมครับมีเพิ่มไหมครับปึ๊บปึ๊บ ลุ้นพี่น้องลุ้นลุ้นโอ้ปลาอะไรปลาอะไรปลากระสูบ ปลากระสูบตัวใหญ่ปลากระสูบตัวใหญ่โอ้ย อ่าปลาสูบตัวใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับ <laughs> สงสารแต่คนปลดไม้ดิเลย เออเราดูปลากระสูบตัวใหญ่อะ ลาบอร่อยพี่น้องปลาสูบปลาสูบนี่ปลาสูบครับ นี่ก็ปลาตะเพียน อ่าอยู่ฟังครับพี่น้องอยู่ฟัง อ่าดูเจ้านู้นครับหลายตัวเลยครับดู สามสี่ตัว นางปลดสบายใจเลยครับได้หลายตัวพี่น้อง ดูตรงช่วงกลางๆครับ อ่าพี่น้องมาดูคุณตานิดนึงครับ ดูคุณตาครับไม่ได้เห็นคุณตาหวานนานแล้วจวดนี่ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับ คุณตาชอบหวานแหงครับไปชอบถอดเสื้อไม่ว่าหนาวไม่ว่าร้อนก็ถอดเสื้อหวาน นั่งแมะอย่างนี้แหละครับ หวานแช่ไว้ครับหวานแช่ไว้ อ่าพี่น้อง หันมาเห็นแกได้ปลาอีกแล้ว ได้ปลาอะไรเนาะรอบนี้ตะเพียนอีกแล้ว อ่าได้เรื่อยๆครับ เอาดูครับ อ่าสงสัยมีของดีแล้วนี่เรียกปลาได้โอ้สองตัวตัวนี้ เอ้าสองตัวครับ อ๋อรอบก่อนหน้านี้ก็เป็นตะเพียนกับกระสูบ นี่ตะเพียนเลยครับ ปาดดูครับ เต็มเต็มพื้นกระชังแล้วเนาะ <laughs> เอาเอา ได้เกินสองร้อยแล้วพี่น้องได้เกินสองร้อยแล้ว เอาเดี๋ยวพาไปดูโซนฝั่งนู้นบ้างพี่น้อง มันจะดึงปลาอะไรขึ้นมาเมื่อกี้ครับนิลหรือตะเพียนครับ อ๋อปลานิลครับ ปลานิลพี่น้องปลานิลนี่ครับเดินมาอยู่ฝั่งนี้ครับ เราลุ้นแถวนี้ครับ มันจะมีปลานิลเข้าไหม นะครับแหดองครับแหดองครับแหดองครับมา มาหนึ่งครับมาหนึ่ง ทีมงานหว่านแหกบ แหหว่านกบ ดูครับตรงนี้ยังเข้าอยู่นะครับ สองหรือสามนั่นแหละพี่น้องมันบัง น่าจะเป็นสองครับตัวนั้นตัวใหญ่อยู่ เป็นปลานิลนะครับ มีใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งครับ ผมว่าสามนะครับเดี๋ยวรอดูตอนแกยกนะครับ ผมสามนะมันบัง ปึ๊บปึ๊บสองเออสามจริงๆครับ สามพี่น้อง เหมือนจะมีโยกโยกนะครับเหมือนจะมีโยกโยกนะเมื่อกี้นะ โอ้ได้ เต่าครับเต่ากับปลานิล เห็นแกบอกว่าได้เต่าตัวหนึ่ง เต่าแล้วก็ปลานิลครับหนูดำๆ นะพี่น้องดูเลาะฝั่งเลาะฝั่งตรงนี้ครับ นะครับ เห็นได้หลายตัวอยู่นะ โอ้เห็นได้หลายตัวอยู่พี่น้องนี่โอ้โหปลานิลใหญ่ ปลานิลใหญ่ครับ โอ้โอ้โอ้ เอาได้หลายตัวนี่พี่น้องได้กับข้าว ปีใหม่พอดี นี่ครับกับคงกับข้าวกับแก้มรอลูกหลานจากกลับจากกรุงเทพ <laughs> สามหรือสี่ตัวนี่แหละเมื่อกี้ผมมองเห็นแวบๆอยู่ ครับพี่น้อง สามตัว โอ้สามตัวพี่น้อง นี่ครับสองร้อยพี่น้อง ถ้าซื้อไม่อยู่ครับสองร้อยไม่อยู่ครับรุ่นนี้ <laughs> ปลานิลปลามีราคาด้วยครับ นี่ได้กับข้าวด้วยครับได้กับข้าวด้วยได้สนุกด้วยพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่งหนู สามตัวนี้ก็ ถ้าซื้อก็ร้อยหนึ่งแล้วครับ ใสกำลังทอดเลยพี่น้อง ทอดกับต้มครับไซนี้ ถ้าหนึ่งแปะสะต้องอีกไซส์หนึ่งครับไซส์แปดขีดถึงโล นะ มันหมานพี่น้อง เอาละครับ ตอนนี้ก็หวานเก็บกันเรื่อยๆอยู่ครับ แต่ว่าจะเริ่มห่างแล้วครับ อ่าก็เป็นปลานิลพี่น้องก็ปลาไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็พอได้ครับกับคงกับข้าวกัน นะครับก็พอดี จัดหางบนะครับเข้าหมู่บ้านนะครับ ปลาก็พอได้กับข้าวกันพี่น้องนะครับมีมากมีน้อยคละกันครับ เป็นปลานิลเนาะเป็นปลานิล อ่าก็เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับส่งท้ายปีนะครับใกล้ๆจะปีใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ ใส่ทอดใส่ต้มครับใส่นี้ เก็บกันเรื่อยๆอยู่พี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามครับคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้องรอติดตาม มีช่วงปลายปีครับ สองสามวันก่อนจะถึงวันที่หนึ่งนะครับมีบอร์ดเด็ดๆอยู่ครับอรอติดตามนะครับผมคลิปนี้ ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ